วันนี้เสนอเมนู อ่อม เนื้อ ใส่ เพี้ยบ่แม่เพี้ยวัวค่ะอ่อมเนื้อวัวนะคะ ใส่ผักเยอะๆเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะน้ำก็จะมีตำ พริกสดแล้วก็ตำตะไคร้ตำหอมแดงนะคะแล้วก็ผสมกับน้ำมาต้มให้เดือดๆก่อน เดี๋ยวให้เดือดก่อนเนาะค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่เนื้อเนาะเนื้อก็จะมีไข่หลัง เนื้อซี่โครงแล้วก็ตับเอาลงเลยค่ะแล้วก็ตับ แล้วก็เสือร้องไห้ค่ะเอาลงไปเลย เทเลยค่ะคุณแม่
มีหอมหมูเลย
เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกรอบนึงเนาะ
รอใส่ผัก
พอเดือดแล้วเราก็มาปรุงรสกันค่ะ ก็จะมีเกลือนิดหน่อยเนาะ ประมาณ โอ้เยอะประมาณ2ช้อนชาค่ะ ชูรสก็ประมาณ
ช้อนสองช้อนชา
2ช้อนชาค่ะ2ช้อนชาเนาะเกลือแล้วก็ชูรสนะคะ
น้ำปลาร้า ก็ ก็ชูรส
สูตรนี้เป็นสูตรของคุณแม่ค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยเหรอคะ
ใส่นะ
ใส่ปลาร้าปลาร้าอะไรก็ได้นะคะที่เรากินอยู่ที่นี่จะใช้ปลาร้าขวดค่ะของไม้พี่ลมพล นี่ แล้วก็ให้มันเดือดอีกรอบนึงค่ะ
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา เราก็รออีกสักพักเสร็จแล้วเราก็ใส่เพี้ยลงไปเลย
ใส่เพี้ยก่อน อืม
ใส่เพี้ยลงไป
สุกมากๆมันจะเหนียวนะคะ
มันเดือดสักพักหนึ่งค่อยใส่ผักนะคะ เดือดแล้วเรามาใส่ผักค่ะผักมีอะไรบ้างคะคุณแม่มี
ต้นหอมผักชีลาวค่ะแล้วผักคุณเลิศค่ะ
ต้นหอมผักชีลาว คุณเลิศ
แล้วก็ผักกระจ้อน
ผักอีเลิศ กระจ้อนต้นหอมกระจ้อน แล้วก็
แมงลักด้วย
ใส่ไป มีผักอะไรก็ใส่ไปค่ะชอบผักอะไรก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลยค่ะ
ผักอะไรก็ใส่เลย ตอนสุดท้ายค่อยใส่ ค่อยใส่ ข้าวคั่วเหลือแต่ข้าวคั่วอย่างเดียว
เหลืออะไรอีกคะเหลือผักอะไร อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ข้าวคั่วก็เสร็จพิธีค่ะเอาข้าวคั่วมาใส่เลยไหม จะได้ปิดจบ
นี่กำลังอร่อย
นี่ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วนี่เราคั่วเองค่ะ ใส่เข้าไป
อ่อมค่ะอ่อมใส่เยอะ
นี่อ่อม เพี้ย อ่อมเนื้อใส่เพี้ย มันก็จะ
ๆนี่แหละ
ขมขมกลมกล่อมหน่อย
เสร็จแล้
นี่ เสร็จแล้วค่ะนี่อันนี้เขาเรียกอ่อมเพี้ยอ่อมเนื้อเนาะ
ว
นี่ เสร็จแล้วค่ะฝีมือคุณแม่ กินค่ะ